พี่ครับวาดคิงกิโดล่าหน่อยครับ อู้โอเคครับผมได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาวาดรูปตามคำขอเช่นเคยกันนะครับ เป็นตัวร้ายจากเรื่องก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ มันก็มีชื่อว่า คิงกิโดรานั่นเองนะครับผม เป็นเจ้ามังกรสามหัวสีทองนะครับ คู่ปรับของก็อดซิลล่านั่นเองนะทุกคน โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม เจ้ามังกรสามหัวคิงกิโดรานะทุกคน ไปกันเลย สำหรับคิงกิโดรานะครับผม เจ้ามังกรสามหัวนี่เป็น ศัตรูตัวฉกาจของก็อดซิลล่าเลยนะทุกคน เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่สู้กับก็อดซิลล่าแบบสูสีนะครับ อาจจะไม่สูสีนะ เพราะว่ามัน ล้มก็อดซิลล่าได้อยู่นะ แต่ก็อดซิลล่ามันก็ได้เอาจริงนะครับ จนสามารถเอาชนะเจ้าคิงกิโดราได้นะทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่ดูก็กลับไปดูได้นะครับสำหรับเจ้าคิงกิโดราในเรื่องของก็อดซิลล่านะ เป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันภาคไหนนะทุกคน แต่ว่าภาคล่าสุดนี่มัน versus คองนะ เจอกับคิงคองนะครับสำหรับก็อดซิลล่าส่วนภาคคิงกิโดรานี่ก็ต้องไปหาดูเอานะทุกคน น่าจะมีให้ดูแล้วแหละนะครับ ก็ชอบมากนะเจ้ามังกรสามหัวเนี่ย มันแข็งแกร่งมากเลยทุกคน มันปล่อยสายฟ้าได้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะ ไม่รู้ว่ามัน เกิดมาจากไหนนะอันนี้ยังไม่รู้ น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์เหมือนกันกับก็อดซิลล่านะครับ อยู่บนโลกนี้มานานแสนนานแล้ว วาดเรื่อยๆครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามก็ การสอขึ้นมาแล้วก็กระดาษนะครับวาดตามผมได้เลยนะครับ ผมจะล่างไว้แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานนิดนึงนะทุกคน ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน รายละเอียดมันก็จะเยอะมากเลยนะครับ เจ้าคิงกิโดรานี่ กว่าจะวาดได้นะมันต้องใส่เกล็ดของมันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้สวยกว่านี้แนะนำให้เพื่อน วาดเกล็ดให้มันเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะทุกคนมันจะสวยอันนี้พี่ วาดได้แค่นี้ครับ เกล็ดออกใหญ่ๆหน่อยนะ เราจะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จนะครับโอ้ย อย่างเท่ครับมังกรสีทอง เหลืองอร่าม ปล่อยสายฟ้าได้ด้วยนะ เป็นคิงกิโดรานั่นเองครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และก็อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคน ผมก็จะทยอยวาดให้เรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายคนนะครับคอมเมนต์ว่าอยากได้ตัวละครตัวนั้นตัวนี้นะ ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะครับผมทุกคน ผมก็จะทยอยวาดให้อยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใคร แน่นอนครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนนะ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย